สิบห้า ห้าทีครับผมห้าทีมาห้าทีอึ๊บบีบสิบหก
ห้าสูงได้อีกมาต่อ หก
สิบเจ็ดโฟกัสไว้อย่าเพิ่งยอมอึ๊บ
แปดขึ้นสูงสูง
สิบแปด
เก้า
สองทีครับ สิบเก้าอีกทีนึงอึ๊บ
โอเคหมดแรง หมดหมดแรงหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ตายตาย
ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังเชียร์คนคลอดลูกวะ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมก็มาในวันนี้ครับเป็น อี พี พิเศษนะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับผม คนแรกของโปรเจกต์กระชากวิญญาณนะครับของโปรแกรม Six Pack Project ของเรานะครับผมมาในวันนี้ครับผมคือแขกรับเชิญคนแรกเนี่ยก็เดือดแล้วนะครับเนื่องจากว่าเขามีประวัติที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมเนื่องจากว่าคือเขาเป็นผู้ชมเป็นแฟนคลับแหละของ Six Pack Project แล้วก็คือเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินแบบดราม่ามากคือโคตรจะดราม่านะครับผมอยากให้เจอตัวจริงจริงๆสวยมากครับผมเดี๋ยวขอแนะนำคุณน้ำหวานก็เลยเชิญเลยครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ อายุ สามสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนัก ห้าสิบสอง นะคะ ที่ต้องการมาร่วมโปรเจกต์นี้ก็เพราะว่าเป็นแฟนคลับของโค้ชปูแน่นนะคะ ติดตามโค้ชปูแน่นมาประมาณ เจ็ด เดือนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วม train กับโค้ชปูแน่นรู้สึก โชคดีมากเลยค่ะ so lucky สุดๆเลยค่ะ
อันนี้คือขอแนะนำก่อนคุณน้ำหวานนะผมแนะนำตัวหน่อยว่าปัจจุบันทำงานอะไรแล้วก็ออกกำลังกายมานานแค่ไหนแล้วเคยน้ำหนักเท่าไหร่ลดลงมาได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้อ่า
ค่ะ น้ำหวานนะคะ เป็นช่างภาพเรือสำราญที่อเมริกานะคะ ก็เคยหนัก
อืม
แปดสิบสามจุดสองห้า ค่ะ ลดน้ำหนักทั้งหมด เจ็ด เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าที่ลด สามสิบ กิโลได้เนี่ย ใช้เวลา สาม เดือนค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับคือตะกี้ข้อมูลมาเร็วมากปุ๊บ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 
พูดเร็ว
มาเร็วมาเร็วมากคือต้องต้องย้อนไปนิดนึงคือลดลงมาสามสิบกิโล
ค่ะ
ตอนแรกหนักแปดสิบสาม
ค่ะ
ใช่ไหมลดลงมาสามสิบกิโลในสามเดือน
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นคือเราพยายามมาแล้วเจ็ดเดือนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้พยายามมาประมาณ สามสี่ ปี
สามสี่ปีเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วอะไรที่ทำให้เราแบบเปลี่ยนได้ในสามเดือนเนี่ยสามสิบโลมันไม่ง่ายนะ
ก็ได้แรงบันดาลใจจากการดูคลิปของโค้ชปูแน่นค่ะ วันนี้มากับแฟนกับพี่สาวค่ะ ทุกคนเป็นแฟนคลับโค้ชปูแน่นกันหมดเลย ก็ขอบคุณโค้ชมากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ต่างๆ นานามากมาย ที่น้ำหวานน้ำหนักลด สามสิบ กิโลได้เนี่ย เป็นเพราะแรงบันดาลใจมาจากโค้ชปูแน่นที่ให้ความรู้ต่างๆนะคะ
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริงค่ะ
อันนี้คือไม่ได้โม้นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผม
ไม่ได้โม้ค่ะเรื่องจริง
คือเราคลิปแรกที่ดูเนี่ยอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกคลิกมากว่าแบบเฮ้ยต้องทำแล้วว่ะ
โค้ชปูแน่น confirm ว่ามัน burn ไขมันได้จริงรับประกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับผม
ใช่ เราก็เลยลอง ไหนลองดูสิ
อ่านะฮะ
แล้วมันก็ได้ผลจริง
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตคือถ้าเกิดเปิดเผยรูปตอน before เนี่ยได้ไหมต้องถามก่อนได้ใช่ไหมฮะ
ๆได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเควันนี้เนี่ยต้องการให้ผมช่วยเรื่องอะไร
ก็เพราะว่าน้ำหนักลดเยอะค่ะก็
ครับ
ตัวแห้งรีบไปหมดเลย
ครับ
ก้นหาย
ฮะ
ค่ะ แล้วก็ ท้องเหี่ยว
อ่าครับผมคือแต่พูดตรงๆนะคือดูจากจอนี้คือดูไม่ออกว่าเคยอ้วนมาก่อนดูไม่ออกว่าเคยอ้วนมาก่อนแล้วก็สวยมากๆนะครับผมคือไม่น่าเชื่อว่าคนแรกของโปรเจกต์กระชากวิญญาณจะสวยขนาดนี้เอางี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาช่วยเรื่องของการปั้นกล้ามเนื้อก้นเนาะนะครับผมแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขานะครับผมว่าวิธีการฝึกที่แบบเข้มๆจริงๆที่แบบเหมือนทำให้คุณน้ำหวานเห็นผลลัพธ์จริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรคือนี่ขนาดแค่ดูคลิปนะก็ลงแล้วสามสิบกิโลใช่ไหมถ้าเจอตัวจริงแล้วจะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำหวานขออนุญาตไปเข้าร่วม train สุดโหดครั้งนี้กันนะคะเดี๋ยวเป็นยังไงมาติดตามชมกันได้ค่ะ
ครับมาใน exercise แรกครับผมก็คือจะเป็นการฝึกแบบ pre-exhaust ก่อนนะครับก็คือให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันมีอาการล้าก่อนเนื่องจากว่าคุณน้ำหวานเนี่ยมีจุดด้อยเรื่องของกล้ามเนื้อก้นครับผมเนื่องจากว่าคือแน่นอนแหละลดน้ำหนักมาเยอะแล้วก็อาจจะฝึก weight training ได้แบบเหมือนยังไม่เข้มข้นมากนักนะครับผมเพราะฉะนั้นคือวันนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อก้นของคุณน้ำหวานเนี่ยได้ทำงานจริงๆจังๆพร้อมไปกับการฝึกกล้ามเนื้อขาด้วยนะครับผมโดยการฝึกในชุดแรกนะผมจะให้กล้ามเนื้อก้นของคุณน้ำหวานเนี่ยได้รับการเขาเรียกได้รับการ pre-exhaust ก่อนคือให้มีการล้านำไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยจับฝึกกล้ามเนื้อขานะครับผมในท่าถัดไปนะเป็นรายการฝึกแบบ superset นั่นเองครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะนะครับผมเอาท่าแรกก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวคุณน้ำหวานทำท่า glute bridge ก็คือท่าที่เรายกก้นขึ้นแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อก้นนะครับผมผมขอสิบห้าครั้งนะครับอ่ะเปิดก่อนเลยมา โอเคนอนลงนะครับ ทีนี้จังหวะเตรียมนะครับหายใจเข้าขึ้นเป็นสะพานโค้งขึ้นมาแล้วครับผมหายใจออกเกร็งนะกล้ามเนื้อก้นหนึ่งดีครับผมลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก สองสวยครับมาไปเรื่อยๆนะ สามดีหายใจออกทางปากปึ๊บ สี่ใช่ดีครับลงขึ้นอึ๊บ ห้าดีครับหายใจขึ้น หกสวยมากดีอึ๊บ เจ็ดค่อยๆไปครับผมอึ๊บขึ้นมา แปดเยี่ยมคุณน้ำหวานอึ๊บขึ้น เก้าดีมากขึ้นบีบ สิบห้าทีเนาะมาครับ สิบเอ็ดเยี่ยมมากไปต่อสิบสองขอสามที สิบสามดีครับขึ้นอึ๊บ สิบสี่ผมขออีกทีนึง โอเคเยี่ยมครับทีนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วสควอตสิบห้าครั้งนะครับ พร้อมอึ๊บหนึ่งเหยียดแขนออก สองดีอกเชิดหลังตรงเยี่ยมลงมา สามดีครับลงดีครับให้กล้ามเนื้อก้นทำงานด้วยสี่ใช่หายใจขึ้น ห้าสวย หกเปิดเข่าไว้นะครับ เจ็ดเยี่ยมคุณน้ำหวานมาต่อ แปดดี เก้าเยี่ยมครับ สิบห้าทีนะห้าทีอึ๊บสิบเอ็ดสวยมาก สิบสองคุมไว้อึ๊บสิบสาม สิบสี่ผมขออีกทีเดียว เก่งมากโอเคหายใจก่อนพักก่อนครับผม เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะครับผมเป็นจำนวนสามเซตด้วยกันครับผมโดยให้คุณน้ำหวานเนี่ยพักระหว่างเซตอยู่ที่หกสิบวินาทีถึงเก้าสิบวินาทีครับผมคือนี่เป็นครั้งแรกของการฝึก weight training แบบจริงจังนะต้องถามคุณน้ำหวานก่อนเซตแรกเป็นไงบ้าง
หอบแล้วค่ะ
หอบแล้วเหรออย่าเพิ่งใจเย็น <laughs> เพิ่งเริ่มนะครับคือมันเราให้กล้ามเนื้อก้นลาก่อนเป็นไงบ้างรู้สึกกล้ามเนื้อก้นเยอะขึ้นไหม
มาแล้วค่ะ
มาแล้วใช่ไหมตอน squat รู้สึกไหมว่ากล้ามเนื้อก้นทำงาน
รู้สึกค่ะ
โอเคเยี่ยมครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะครับผมให้กล้ามเนื้อก้นมันได้มันได้รู้สึกจริงๆอ่ะเขาเรียกว่า motor learning นะครับผมคือให้กล้ามเนื้อก้นมันได้ทำงานจริงๆจังๆในช่วงที่เราเล่นขานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวให้คุณน้ำหวานพักก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮะ
<laughs>
ดีใจจังเลย
โหยเก่งมากเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
เก่งมากเลยสามสิบกิโล
พอโคนเลย
โอ้ย มาครับก็เดี๋ยวจะเป็นเอ็กซ์ไซส์ที่สองนะครับผมครับก็ในท่าต่อไปครับผมจะเป็นท่า cable pull through นะครับจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อก้นแบบตรงๆแล้วนะทีนี้นะครับผมวิธีการคือง่ายๆเลยครับคือจับเชือกมาลักษณะนี้นะนะครับเสร็จแล้วก้าวเท้ามาข้างหน้านะครับผมให้ตัวของ เหล็กเนี่ยมันลอยขึ้นนะน้ำหวานนะนะครับเสร็จแล้วให้พับสะโพกลงไปนะครับผมแอนก้นให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นมันตึงนะครับผมให้มันยืดออกเสร็จแล้วนะครับให้ยืนให้ยืนขึ้นตัวตรงพร้อมกับบีบก้น หนึ่งแบบนี้นะครับผมลงหายใจเข้าขึ้นบีบหายใจออกลงหายใจเข้านะครับขึ้นบีบหายใจออกแบบนี้นะครับ เนาะนะครับมันก็จะโดนแฮมสตริงด้วยเล็กๆเนาะแต่ว่ามันจะโดนกล้ามเนื้อก้นร่วมด้วยนะครับผม จำนวนครั้งผมขอสิบห้าครั้งก่อน
ห้า
โอเคหนึ่งใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้อง สองไม่งอขาครับไม่ย่อขาแอนก้นอย่างเดียว สามพับสะโพกพับสะโพกย่อเข่าย่อเข่านิดนึงย่อเข่านิดนึง อึ๊บแล้วขึ้นมา สี่ดี แบบนี้ ห้าเยี่ยม หกบีบก้นด้วยอึ๊บเป็นก้นเจ็ดนี่แบบนี้แหละนะ แปดแอนเยอะๆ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 แล้วบีบขึ้น เก้าใช่ครับผม สิบยังมีอยู่ได้อยู่ได้อยู่คุมฟอร์มไว้อึ๊บสิบเอ็ดพับมายืนขึ้นสุดบีบก้นสิบสองดีแบบนั้น บีบเต็มสิบสามไปโน้มบีบสิบสี่อีกที โอเค วางถอยมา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  เยี่ยมครับ
ฝากถึงโค้ชปูเหรอคะ จะแน่สักแค่ไหนกันเชียวเข้ามาเลย
เป็นไงบ้าง
ตายค่ะ
<laughs> นี่เอ็กซ์ไซส์แรกนี่เหงื่อท่วมแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างโดนก้นเนาะ
โดนค่ะ
โดนนะครับโอเคเยี่ยมมาก
เต็มเต็ม
พักหกสิบวินาทีเท่านั้นแล้วเราจะกลับมาทำใหม่สี่เซตนะครับ
สี่
สี่เซตจ้า
สี่เซต
<laughs>
ตายตาย
เยี่ยมนั่นแหละครับ เก็บแรงไว้ก่อนครับ <laughs> มาเดี๋ยวขออีกเซตนะขออีกเซตนะครับ โอเคมา ปึ๊บยืนตัวตรงปึ๊บแล้วบีบหนึ่งดีครับนั่นแหละ ต้องแอนเยอะครับผมมาต่อปึ๊บ สามเยอะเยอะเลยมาบีบสี่ ตามมือผมไปปึ๊บบีบห้านั่นแหละครับ บีบเต็มหกใช่บีบอึ๊บ เจ็ดดีต่อ แปดยืดยืดยืดบีบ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 เก้าดีครับผม สิบห้าทีขอต้นสวยๆก้นสวยๆอึ๊บสิบเอ็ดแอนมาบีบอึ๊บ สิบสองใช่ครับผมบีบ สิบสาม ต่อสิบสี่เพิ่งยอมขออีกทีอึ๊บ นั่นแหละวางเยี่ยมครับวางถอยมา พักก่อนหายใจลึกๆ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
อ่า
เหนื่อยแล้ว
คือจริงๆอ่ะเวลาดูคลิปอะครับผมแล้วก็คือบางทีเราไม่นึกไม่ออกนะว่าจริงๆแล้วฝึกสุดจริงๆมันฝึกยังไงอะไรประมาณนี้วันนี้มันเหมือนแบบเป็นโอกาสได้ได้มาสัมผัสวิธีการฝึกแบบ train to failure จริงๆนะครับผมว่าแสบจนแบบไม่ไหวเนี่ยเป็นยังไงแสบไหม
แสบมาก
โอเคเดี๋ยวให้คุณน้ำหวานพักก่อนนะครับผมอ่า โอเคครับก็หลังจากจบ exercise สองมาแล้วครับผมคือก้นค่อนข้างระบมแล้วแหละนะครับ แต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฝึกใน exercise ที่สามนะครับนั่นก็คือท่า isolator glute นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นการฝึกกล้ามกล้ามเนื้อก้นทีละข้างคุณน้ำหวานนะครับผมอันนี้คือพูดเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่สาวๆรักที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันโคตรจะโดนเนี่ยโดนจริงๆเดี๋ยวคุณคุณน้ำหวานมาลองดูแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะสอนฟอร์มไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าไหวไม่ไหวอาจจะยกได้อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับผม ประเด็นสำคัญคือ ทำข้างหนึ่งแล้วสมมติทำได้สิบครั้งอีกข้างก็ต้องได้ให้ได้สิบครั้งนะครับไม่งั้นก้น
ไม่ใช่รวมกันได้สิบหรอ
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นนะครับเพราะถ้าเกิดทำสองข้างไม่เท่ากันก้นไม่เท่ากันนะครับผมบอกก่อนเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงอ่ะคุณน้ำหวานลุยเลย โอเคนั่นแหละ set up ให้ดีนะครับ เตรียมตัวพร้อม
หนึ่งสองสาม
ดันหนึ่งเยี่ยมดันสุดปึ๊บ สองเยี่ยมครับมาดัน สามดีไปต่อออกแรงสี่ดันสุดดันสุดอึ๊บห้าเยี่ยมครับออกแรง หก เหยียดออกไปอึ๊บเจ็ดดันสุดเลย แปดดีครับคุณน้ำหวานไปต่อ เก้าสิบสองนะ สิบขอสองทีสองทีสุดแรงเลยมาอึ๊บสิบเอ็ดอีกทีนึงเต็มที่อึ๊บ เอ้ยนั่นแหละเปลี่ยนข้าง เยี่ยมครับ
เหงื่อหยดติ่งเลยค่ะ
<laughs> มามามาหย่อนตัวลงนะครับแล้วดันออกไปให้สุดหนึ่งสองสามไปหนึ่งสุดได้อีกยังสุดได้อีกสองนี่ครับดันมาเต็ม สามเต็ม สี่หายใจหายใจดันอึ๊บห้าเยี่ยมคุณน้ำหวานไปต่อ หกดีครับดัน เจ็ดดีดันอึ๊บ แปดสุดสุดสุดเก้า สิบสองทีครับผมมาสิบเอ็ดอีกทีหนึ่ง เยี่ยมครับโอเค วาง เหงื่อกระจาย <laughs> โอเค สองข้างนะเป็นหนึ่งเซตครับผมเดี๋ยวเราทำทั้งหมดสี่เซตเหมือนเดิม
สี่
พักระหว่างเซตนาทีหนึ่งครับ โอเคช่วงนี้ก็จิบน้ำจิบท่าหายใจก่อนนะครับผมอันนี้ของจริงนะครับผมไม่มีการแสดงพูดเลย <laughs> หรือคุณกำลังแสดงอยู่ไงครับ
ไม่ค่ะไม่ จริง
<laughs>
เหงื่อจริง
เซตที่สอง ไปดันหนึ่งย่อย่อเข่าย่อเข่าย่อเข่าแล้วดันสองดันสุดได้ครับสุดกว่านี้ได้สามเยี่ยมออกแรง สี่ดีมาต่อห้า ไป หกดีครับคุณคุณต่อปึ๊บเจ็ดดันสุดอึ๊บแปดดัน เก้าดัน สิบสองทีครับผมสิบเอ็ดอีกทีหนึ่งอึ๊บ เยี่ยมมากเป็นข้างเป็นข้าง หย่อนตัวครับหย่อนตัวดันออกสุดปึ๊บ เอาใหม่ดันออกไป หนึ่งดีมาต่อดัน สองดีครับออกแรงหายใจสาม สี่ ห้า ดีครับมาต่อหก เยี่ยมมาเจ็ดดีครับดัน แปดดัน เก้าได้อยู่สิบสองทีครับสิบเอ็ดอีกอึ๊บดีครับโอเควาง <laughs> โอเคเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลยค่ะ
นะสุดยอดโดนก้นเนาะโดนก้นนะครับโอเคเต็มเต็ม
โดนค่ะ
อยากได้ก้นก็จัดก้นให้นะครับตามนั้นเลยอ่านะครับ
มาแน่
<laughs> มาแน่นอนอ่ะพักก่อนพักก่อนครับ โอเคครับก็ต่อไปจะเป็นเอ็กซ์ไซส์ที่ เท่าไหร่วะ
สี่
สี่เอ็กซ์ไซส์ที่สี่แล้วนะครับผมคือจะเป็นท่าที่สาวๆเนี่ยเรียกว่ากรี๊ดกร๊าดกันเลยทีเดียวนะชอบมากนั่นก็คือท่า hip thrust นั่นเองครับผมซึ่งเนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุณน้ำหวานฝึกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านะครับผมก็พอลอง test form แล้วเป็นไงบ้างโดนไหม
โดนเต็มเต็มเลยค่ะ
โดนนะโดนเต็มๆนะครับผมแต่ยังไม่เต็มสุดยังเต็มไม่สุดนะครับผมสามารถเต็มได้กว่านี้อีกเนาะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราจะฝึกจริงกันแล้วนะครับผมจำนวนครั้งคือสิบห้าครั้งคุณน้ำหวานนะครับผม
โดนเต็มเต็ม
ทำให้เต็มที่ถ้าสมมติทะลุสิบห้าไปได้นะครับผมทะลุไปเลยยาวไปเลยจนกระทั่ง ก้นหมดแรง
เอาร้อยทีพอไหม
อะไรนะ
ร้อยที
สองร้อยแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> มาเตรียมตัวนะครับ พร้อมจังหวะเตรียมอ่าเดี๋ยวลงก่อนลงหายใจเข้าขึ้นบีบก้นหายใจออก หนึ่งดีครับนั่นแหละสวยขึ้นมาค้างบีบสองเยี่ยมครับไปต่อ สามใช่คุณน้ำหวานมาขึ้น สี่ดีครับหายใจขึ้นบีบ ห้าดีครับมาต่อ หกดีมาใช้ก้นอึ๊บ เจ็ดดีมากขึ้นบีบ แปดดีครับมา เก้าก้มศีรษะไว้นะขึ้นอึ๊บสิบหายใจด้วยหายใจอึ๊บ สิบเอ็ดสวยหายใจเข้าขึ้นหายใจออกสิบสองสวยครับมาต่อขึ้น สิบสามมา สิบสี่ สิบห้าข้ามไปขอห้าทีขอห้าทีอึ๊บ สิบหกเยี่ยมครับใช้ก้นมาอึ๊บขึ้น สิบเจ็ดบีบก้น สิบแปดใกล้แล้วสองทีคุณน้ำหวาน สิบเก้าอีกทีหนึ่งสุดแรงเลยขึ้นบีบอึ๊บ เอ้ยเยี่ยมครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาต เก่งมาก <laughs> เป็นไงบ้างโดนตรงไหนมากสุด
สุดยอดเลย โดนก้นเนี่ยแหละค่ะ
โดนก้นเต็มๆเลยนะครับผม
เต็มเต็มเลยค่ะ
ก็โปรแกรมกล้ามเนื้อก้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีสองระบบนะหนึ่งคือเล่นกล้ามเนื้อขาคู่กับกล้ามเนื้อก้นนะครับผมแต่มันก็จะมีอีกวันหนึ่งในสัปดาห์ถ้าเกิดคุณสนใจที่จะเรื่องเอ่อสนใจสนใจในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อก้นจริงๆคุณแยกกล้ามเนื้อก้นมาเล่นอีกหนึ่งวันก็ยังได้นะผมเช่นวันนี้เนี่ยคือจะมีการแยกกล้ามเนื้อก้นมาเล่นแบบเต็มๆเลยหนึ่งวันนะครับผมก็กล้ามเนื้อก้นเป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่มากเนาะนะครับแล้วก็มันเหนื่อยมากจริงๆในการฝึกนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เผาแคลอรี่ได้ดีนะก็คือจะทั้งลีนด้วยแล้วก็กล้ามเนื้อก้นสวยด้วยนะครับ เซตสองต่อเลยไหม
อ๋อ
พักหนึ่งนาทีเท่านั้นนะมาเลยครับผม
อะไรเหรอ
อึ๊บ
โอ้ย เอานะ
อ่าพร้อม
หนึ่งสองสาม
อึ๊บไม่นับจำนวนแล้วนะครับผมไปให้สุดมาอึ๊บ
ครบแล้ว
สองยังใจเย็นอึ๊บบีบสามดีครับมา สี่ขึ้น ห้าไปให้ได้มากที่สุดครับผมบีบก้น หกเยี่ยมมากคุณน้ำหวานมาต่อ เจ็ดเยี่ยมขึ้นมา แปดสวยขึ้น เก้าดีครับไปต่อ สิบดีบีบ สิบเอ็ดยังได้อยู่มาต่อมาต่อสิบสองขึ้นมาบีบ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 สิบสามดีขึ้นมาขนาดพื้น สิบสี่ขึ้น สิบห้าห้าทีครับผมห้าทีมาห้าทีอึ๊บบีบสิบหก สิบเจ็ดโฟกัสไว้อย่าเพิ่งยอมอึ๊บสิบแปดสองทีครับ สิบเก้าอีกทีนึงอึ๊บ
ไป
โอเคเยี่ยมครับระวังอึ๊บ อ่าพักก่อนพักก่อน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอ้ยตายตาย
ต้องต้องถามความรู้สึกว่าเป็นไงบ้างตั้งแต่ exercise หนึ่งจนถึง exercise นี้คือ
เหนื่อยมาก
อ่านะครับแล้วก็ก็เราก็เราจะรู้เราจะรู้อารมณ์ของการแบบเหมือนทำเต็มที่เนอะว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดอยากจะเล่นให้มันมีกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยต้องเล่นให้สุดในทุกๆเซตนะครับผมต้องสุดจริงๆนะในทุกๆเซตนะครับผมคุณน้ำหวานเนี่ยเป็นตัวอย่างให้แล้วนะนะครับเหลือที่บ้านนี่แหละเหลือแค่คุณทำเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้คุณน้ำหวานพักก่อนแป๊บนึง
ขอพักหน่อยค่ะ
โอเคอันนี้ก็จะเป็น exercise สุดท้ายแล้วนะครับผมผมเชื่อว่าตอนนี้คือคุณน้ำค่อนข้างจะล้ามากๆแล้วเนาะนะครับแต่ยังสู้อยู่ไหม
สู้
สู้อยู่แต่เหมือนแบบอ่อนล้ามากแล้วได้ข่าวไม่ใช่ได้ข่าวหรอกคือผมเห็นเลยมีพากำลังใจมาด้วยเอาใครมาวันนี้
พี่สาวกับแฟน
พี่สาวกาแฟนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่สาวนี่คือ คุณ
คุณน้ำค่ะ
น้ำใช่ไหมครับผมเดี๋ยวรบกวนคุณน้ำเข้ามาหน่อยอ่า โหวันนี้โค้ชปูแน่นโชคดีมากเลยมีสาวสวยสองคนเนี่ยมาอยู่ในรายการ Six Pack Project นะครับผมวันนี้เดี๋ยวคุณน้ำมาเป็นกำลังใจให้น้องๆให้น้องสาวใช่ไหม
เปล่าค่ะ
ไม่เป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นเลยเหรอ
เป็นได้ใช่ไหมคะ
นะครับก็ดีเป็นเอ็กซ์ไซส์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมเปิดโอกาสให้คุณน้ำเนี่ยมาช่วยเชียร์อีกคนนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเอ็กซ์ไซส์สุดท้ายนี่เป็นท่าอะไรนะครับผมมาดูกัน โอเคต่อไปก็จะเป็นท่า single leg hip thrust นะครับผมก็คือตอนเนี้ยคุณน้ำหวานเนี่ยคือไม่สามารถที่จะใช้น้ำหนักอะไรได้แล้วนะครับผมคือกล้ามเนื้อก้นคือพังแล้วแหละแต่ยังไงก็ตามครับผมในระบบการฝึกของเราคือเราต้องการให้คุณน้ำหวานเนี่ยทำแบบเต็มที่จริงๆนะครับผมคือ train to failure นั่นเองนะครับก็ ไม่ต้องนับจำนวนแล้วเนาะนะครับคือสุดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าทีหกทีสิบทีผมไม่รู้แล้วแต่ว่าทำมาให้เต็มที่เนาะนะครับผมอ่ะเตรียมตัวนะครับ set up เลย
อ่ายังไง
อ่ะหลังอยู่แนวเส้นในเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งยกก้นขึ้นเฉยๆอ่ายกขาขาขาลอยหนึ่งข้าง แล้วหย่อนก้นปึ๊บแล้วยกขึ้นมา หนึ่ง
โอ้ย
สองเดี๋ยวครับยัดกางแขนออกกางแขนออกปึ๊บขึ้น สามเอาก้นขึ้นมาก้นขึ้นมาปึ๊บสี่พี่น้ำช้อนก้นให้หน่อยห้าดีครับช้อนก้นช้อนก้นช้อนก้นจริงๆหก
ช้อนจริง
เราช้อนจริงอึ๊บเจ็ดดิอึ๊บขึ้นแปดขึ้นสูงช้อนสูงเลยอึ๊บเก้า สิบสองทีสองทีสองทีอึ๊บสิบเอ็ดอีกที นั่นแหละโอเคเปลี่ยนข้างมีคน save หน่อยอ่ะเปลี่ยนข้างครับผมพี่น้ำอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้ นอกจากเป็นกำลังใจแล้วยังเป็นคนช่วย save ให้เราด้วยนะครับ
เออ
เตรียมตัวครับพร้อม
ช้อนตอนไหนดีคะ
ช้อนตอนนี้เลยครับผมมาพร้อมสาม สอง หนึ่งอึ๊บไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออกแรงนะครับผมแค่ช้อนเฉยๆสองนี่ครับผ่อนแล้วขึ้นอึ๊บสามดิยกก้นอึ๊บสี่ดิ ห้า ยกขึ้นสูงหก เจ็ดดีออกแรงอึ๊บ แปด เก้าตัวขนานอึ๊บ สิบสองที สิบเอ็ดอีกทีอีกที เอ้ย ลงครับพอ ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังเชียร์คนคลอดลูกวะ <laughs> โอเคหนึ่งเซตผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่าคุณน้ำหวานเนี่ยนะครับผมจะทนการฝึกนี้ได้ต่ออีกกี่เซตนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกัน
เอาจริงเหรอ
เอาจริงดิ <laughs> เอาจริงดิ เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
ต้องช่วยช้อนแล้วใช่ไหมคะ
ต้องช่วยช้อนอยู่ครับผมช่วยช่วยช่วยช้อนครับแค่ support ให้คุณน้ำหวานไม่ยวบแค่นั้นเองเนี่ยครับผมแต่อย่าอย่าช่วยยกนะอย่าช่วยงัดนะครับ
ให้มือลองกันร่วง
อ่า โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งกันเปลี่ยนฝั่งกัน
ทำจริงใช่
ทำจริงครับ
ให้โอกาสโค้ชอีกที
อะไรนะ ผมไม่ต้องการโอกาส
อ่ะนะคะ
โอเคพร้อมนะครับเตรียมตัว หลังขยับขึ้นมานิดนึงอ่าไม่ถนัดครับเตรียมตัวนะเท้าเข้ามานิดนึงเท้าเท้าซ้ายเท้าซ้ายเท้าซ้ายเข้ามานิดนึง โอเคนะครับขออนุญาตนะตรงนี้ โอเค เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสามอ๊บ หนึ่งดีขึ้น สองขึ้นสูงสูงเลยสูงเลยสาม สี่สูงสูงสูงห้าสูงได้อีกมาต่อหกขึ้นอึ๊บ เจ็ด แปดขึ้นสูงสูงเก้าตัวขนานพื้นอีกทีนึงอึ๊บโอเคหมดแรงหมดหมดแรงหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
สูงแล้ว
<laughs> เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างมาคุณน้ำมาฝั่งนี้คุณน้ำมาฝั่งนี้
สองทีเท่านั้นอะไรหรอ
โอเควางเท้าให้สวยก่อนวางเท้าให้สวยก่อนครับผม มาสุดท้ายแล้วเนี่ยมาเตรียมตัวครับพร้อมสามสองหนึ่งไปอ๊บ
ได้เลย หนึ่ง
ขึ้นสูงหนึ่งออกแรง สองสูง สาม สี่ใช้ก้นใช้ก้นใช้ก้นขึ้นมา ห้าดียกขึ้นอึ๊บหก เจ็ดไปต่อ แปด เก้าอีกทีสุดแรงเลยอีกทีนึงอึ๊บ โอเค เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว <laughs> อ่า
เดินไม่ได้
เลยไม่ได้แล้วครับดีนะมากันหลายคน
ก้นหายไปแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้างฝึกมาตั้งแต่ท่าได้จนกระทั่งถึงท่านี้ถามก่อน ชอบท่าไหนมากที่สุด
ชอบท่าไหนมากที่สุด ชอบ hip thrust
ชอบ hip thrust อ๋อที่ใช้บาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เกลียดท่าไหนที่สุด
เกลียดท่าเมื่อกี้ค่ะ
เมื่อกี้
เกลียด
รักกันรักกันครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นระบบการฝึกจริงๆเนาะที่เราใช้กับนักเรียนของเรานะครับผมแล้วก็วันนี้คุณน้ำหวานเนี่ยมาเป็นเหมือนพยานให้กับเราว่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ย การฝึกในระบบเนี้ยนะครับผมมันคือการฝึกที่แบบเหมือนเราเต็มที่จริงๆเนาะนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวคุณน้ำหวานเนี่ยจะเอารูปแบบการฝึกแบบแนวๆเนี้ยไปใช้กับกล้ามเนื้อมัดอื่นด้วยนะครับผมแต่วันนี้โหดีใจมากๆเลยมาเยือนถึงเรียวยิมเลยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น
ขอบคุณมากนะคะ
inspiration นะคือเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับผมที่อยากจะลดความอ้วนจริงๆคือ ถ้าคุณลดความอ้วนได้เนี่ยคุณก็จะสวยแบบนี้ครับผมก็จะสวยอย่างนี้แหละนะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณน้ำหวานมากครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่น้ำมากที่มาเป็นแขกรับเชิญครับขอบคุณมากครับผมแม่ทำให้บรรยากาศเรียวยิมของเราเนี่ยมันสดใสขึ้นจริงๆนะปกติจะมีแต่คนหน้าตาเถื่อนๆฝึกหนักๆโหดๆเนาะวันนี้มีคนสวยๆมานะครับผมก็คนคุณเต้นก็ชื่นใจแหละพูดตรงๆ
โอ้โห
<laughs> นะครับก็เป็นเอ็กซ์ไซส์ที่แบบเหมือนเดือดๆจริงๆนะที่สามารถเอาไปใช้ได้นะผมใครที่ดูอยู่สามารถปรับน้ำหนักปรับรูปแบบการฝึกและให้เข้ากับตัวคุณได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของฟอร์มนะครับผมฟอร์มสำคัญมากเนาะคุณน้ำหวานเนาะนะครับผมคือเรา
ใช่
brief เรื่องของฟอร์มเนี่ยก่อนที่เราจะทำเอ็กซ์ไซส์จริงทุกครั้งนะครับผมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ให้การการออกกำลังกายนั้นเนี่ยมัน effective ที่สุดนะนะครับผมมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมที่แบบอยากจะลดความอ้วนอยู่
ค่ะก็ถ้ายังไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจยังไง ดูโค้ชปูแน่นค่ะเหมือนหวานนะคะดูโค้ชปูแน่น
นวดเลย
<laughs> จริงๆค่ะดูโค้ชปูแน่นเราได้ความรู้แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆนะคะแล้วก็มีการใส่อารมณ์คือแบบว่า <laughs> ทำให้เราแบบเออฮึดฮัดจริงๆใช่ค่ะพวกเราดูคลิปโค้ช
อ่า ครับผม
พวกเราดูด้วยกันตลอดเลย
ปูแน่น ใช
อ่าครับแล้วคือผมสงสัยอย่างหนึ่งคือสามเดือนสามสิบกิโลเนี่ยกินระบบไหนกัน
่ ไอ เอฟ ค่ะ
ไอเอฟ ใช่ไหมครับผม
ใช่ตามที่โค้ชบอกในคลิป
อ๋อครับผมคือ ไอ เอฟ เนี่ยคือไม่ใช่ ไอ เอฟ ธรรมดานะครับทำ โอ แมด จริงๆด้วย one meal a day อ่ะคือกินวันละมื้อครับผมทำนานแค่ไหน
หนึ่งเดือน
ทำ หนึ่งเดือนเต็มใช่ไหมครับหนึ่งเดือนเต็มของของของการทำ
ใช่ค่ะ
โอ แมด ลงไปกี่กิโล
สิบกิโล
สิบกิโลเลยนะครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วคือเอ่อคุณน้ำหวานทำแบบเหมือนเป็น
ใช่
reverse นะคือหมายความว่าเดือนแรกนี่คือเข้มเลยแต่มาในเดือนที่สองนี่คือเป็น
ใช่ ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยเพิ่มขึ้นคือกินแคลอรี่เพิ่มขึ้นแหละนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่
fast สั้นลงนะครับผมในเดือนที่สอง fast เท่าไหร่
อ่าสิบแปดทับหก
สิบแปดทับหกคืออดสิบแปดแล้วก็กินหกใช่ไหมครับไม่ใช่กินสิบแปดอดหกนะไม่ใช่
ใช่
นะครับแล้วก็พอมาในเดือนที่สาม
ก็เริ่มกินปกติแล้วใช่
เริ่มกินปกติซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเป็นปกติแล้วไม่ได้ทำ ไอ เอฟ แล้วหรือว่ายังทำอยู่
ก็ทำ ไอ เอฟ
ยังทำไอ
ก็ยังทำอยู่ใช่ค่ะ
เอฟ อยู่ อ๋อยังทำอยู่ใช่ไหมครับผมก็คือเป็นชินเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วแหละ
ใช่
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมากเลยขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับวันหลังจะมานัดมาใหม่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เย
อ่ามาถ่ายกันให้ม่นะครับผมยังไงขอบคุณมากๆครับผม
ใช่ ค่ะอยากฝากถึงโค้ชปูแน่นนะคะขอให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะว่าพวกเราคอยติดตามชมอยู่นะคะแล้วก็มีแฟนคลับมากมายเลยนะคะเพื่อนของพวกเราเองคอยติดตามโค้ชปูแน่นอยู่
แล้วก็โปรเจกต์ดีๆอย่างนี้นะคะ ขอให้มีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็มีความสุขกับการออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายแบบเดือดๆนะสไตล์ Six Pack Project ของเรานะครับผมโดยมีคุณน้ำหวานเนี่ยเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับผมยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการมาเยือนของอ่ามาเยือนเรียวยิมของเราในวันนี้นะครับผมก็ต้องถามก่อนคุณน้ำหวานสวยๆอย่างเงี้ยนะครับผมเปิดวาร์ปได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดวาร์ปได้นะเป็น ไอ จี หรือ Facebook หรืออะไรครับผมบอกได้เลยบอกได้เลยครับ
Facebook ค่ะวรารัตน์ขุนทองค่ะ
ครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคุณน้ำหวานนะก็ตามไปติดตามได้นะครับผมไปเอ่อเขาเรียกถ้าเกิดเจอตัวจริงก็พูดคุยได้เนาะแชร์ประสบการณ์เรื่องของการลดความอ้วนว่าแบบเออลดยังไงทำยังไงสวยขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็อ่ามามาประกบเคมาประกบครับอ่า
ได้ยินดี ใช่ค่ะมาคุยกันได้เลย <laughs>
<laughs> ก็คือยังไงขอบคุณพี่น้ำหวานด้วยที่มาเป็นกองเชียร์ให้กับคุณเอ้ยยังไงขอบคุณพี่น้ำด้วยที่มา เป็นกองเชียร์ให้กับคุณหวานนะครับผมก็น่ารักทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้โหทำไมผมรู้สึกว่าผมแบบชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกินมีสาวสวยมาประกบคู่อย่างนี้นะครับผม
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตกอดโค้ชได้ไหมคะ
ได้ไหมอะได้แล้วกันเนาะ <laughs> ได้แล้วกันครับ
นะคะหนึ่งสองสาม
<laughs> โอเคครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคุณน้ำหวานและพี่น้ำขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ